สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ มีบักม่วงครับมาจากสวนของเฮานะครับ เฮาสิมาเฮ็ดเมนู ยำบักม่วงกันครับ ม่วงแก้วขมิ้นมาจากสวนหนองกอยของเฮานะครับหนองกอยพัฒนาราษีไศลนะครับผลผลิตจากสวนของเรานะครับหน่วยใหญ่แห้งนะ แก้วขมิ้นหรือว่าแก้วเขมรเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด ยำกินแซ่บๆครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้อง สับก่อนครับ ปาดหัวมันออกเสียหน่อย บ่ต้องปอกเปลือกนะครับ บักม่วงเห็นบ่เปรี้ยวครับมันแก่แล้ว เปรี้ยวนิดเดียวนะครับสำหรับคนบ่มักเปรี้ยวแห้งเนาะ คันมักเปรี้ยวแห้งๆก็ไปเอา ม่วงเบานะครับอันนี้ สำหรับคนที่บ่มักเปรี้ยวเนาะ แก้วขมิ้นแก้วเขมรครับ สับนะครับมื้อนี้เฮาสิยำนะครับมีหัวหอม มาใส่น้ำนะครับที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับ พระเอก นะครับของแซ่บของภาคอีสานเฮานะครับ เบื้องเนื้อมันครับ แก้วขมิ้นแก้วเขมรนะครับมาปลูกเองจากสวนนะครับ เนื้อเหลืองอุ้ยหุ้ยนะครับกินเล่นก็แซ่บครับ บ่ต้องยำก็ได้แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูยำครับใส่หัวหอม ครับ ยิ่งแก่ยิ่ง รสเปรี้ยวยิ่งบ่มีนะครับความกรอบมาแทน แซ่บครับ บ่ต้องปอกเปลือกเนาะ มื้อนี้เฮาเฮ็ดยำก่อนครับก่อนสิไป เขื่อนงัวครับ เลิกงานมา คิดอยากกินศพเนาะ เดี๋ยวเฮาสับก่อนครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราสิปรุงนะครับเนาะ ก่อนอื่นกะ น้ำตาลครับ หวานหลายกับใส่หลายนะครับมักหน่อยก็ใส่หน่อยนะครับสำหรับคนที่บ่มักเปรี้ยว หลายนะครับ บักม่วงแก้วเขมรแก้วขมิ้นนะครับ มักเปรี้ยวจักหน่อยก็เป็น บักม่วง แก้วนะครับเด้อม่วงแก้วมันจะเปรี้ยวกว่าอยู่ อันนี้แก้วขมิ้นแก้วเขมรเนาะ ต่อไป ครับหอมซอยครับซอยมาเรียบร้อยนะครับขาดบ่ได้ครับเพิ่มรสชาติ นะครับใส่เบิดเลยครับ ต่อไปก็นี่ครับ พระเอก ขาดบ่ได้เนาะ น้ำปลาร้านะครับ มักนัวๆก็ใส่จัก 2-3 ช้อนครับ ได้หลายก็สิเข้มแห้งเนาะ ต่อไปก็ มักรสดีก็ใส่จักหน่อยครับ ใส่รสดีด้วยนะครับสำหรับคนมักอย่าใส่หลายเนาะมันจะเข้มแห้ง ต่อไปก็ ผงนัวครับ มักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะ พอดีครับบ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวหัวโลกเบิด ต่อไปพริกป่นครับ พริกป่น ผู้มักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะ บ่มักเผ็ดก็ใส่จัก ช้อนหนึ่งครึ่งช้อนเนาะ เราบ่กินเผ็ดเราก็ พอส่ำหนึ่งครับ สิขาด ข้าวคั่วนะครับก้อย บักม่วงเนาะยำบักม่วงเนี่ยข้าวคั่วบ่มีก็บ่เป็นหยังครับส่ำนี้ พอได้อยู่ หน่วยใหญ่อีหลีครับ สดจากต้นนะครับจากหนองกอยของเราเนาะ มาจากบ้านสวนนะครับกลับบ้านเสาร์อาทิตย์นะครับเราก็เก็บมากินน้ำครับ ทั้งร้อยเอ็ด อันนี้บรรยากาศข้างบ้านพักนะครับเห็นเราสิสังเกตเห็นต้นบักนาว ต้นผักต้นกล้วยของเรานะครับเนาะ คนมักเฮ็ดเกษตร อยู่ไสกระปลูกครับไปไสกระปลูกอยู่บ้านกระปลูก มาที่ทำงานกระปลูกครับ ใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์เนาะ มาวันนี้แล้ว คนให้เข้ากันนะครับ มาซิมเบิ่งล่ะเป็นจั่งใด ก้อยยำบักม่วง แก้วขมิ้นนะครับแก้วขมิ้นนะครับ สำหรับคนบ่มักรสเปรี้ยวแห้งเนาะ รสกรอบๆมันๆนะครับ เปรี้ยวนิดนึงนะครับ มาครับ กินนำกัน กินปลาร้าออกเลยครับ ขนาดคนบ่มักเปรี้ยวนะครับ บักม่วงแก้วขมิ้นแก่ๆก็ยังมีเปรี้ยวอยู่ มาเลยครับเด้อทั้งคุณ มีคนอยากกินน้ำ ก่อนนะสิได้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวครับ เลิกงาน ก้อยบักม่วงบรรยากาศยามแลงเลิกงาน จีดจัด แซ่บ ใส่หัวหอมเข้าไปนำเนาะกับปลาร้ามันเข้ากัน คันมีข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วครับ ว่า ขนาดบ่เปรี้ยว พอได้อยู่ ใส่ได้ บ่กินเผ็ดนะครับใส่ไปช้อนหนึ่งก็ยัง มีรสเผ็ดอยู่ ต้นข้างหลังจะมี โชคอนันต์นะครับเด้อแต่ว่าปีนี้บ่เป็นหน่วย มันถืก แมงหรือถืกหยังครับมันจะเป็น ต้นยางเหนียวๆนะครับ เป็นน้ำหวานน้ำเหนียวๆออกมานะครับ ดอกมันก็ออกเป็นสีดำหลังก็จะบ่ติดนะครับ เป็นโรคหยังนะครับเดี๋ยวหาวิธีแก้อยู่ครับผู้ใดฮู้ก็แนะนำนะครับเด้อ หลายพื้นที่ที่เฮ็ดเกษตรนะครับปลูกมะม่วงแล้ว ก็สิเจอปัญหานี่ครับที่ว่าเป็น แมงเป็นเพลี้ยนะครับมีแมงต้นน้อยๆมาบินจับแล้วก็สิมีน้ำหวานนะครับน้ำหวานออกมาในต้นมะม่วงนั้นคือมะม่วงบ่ติดเลยครับ ผู้ใดมีเทคนิควิธีแก้นะครับก็มาแบ่งปันความรู้กันแหน่เนาะสำหรับคนที่เฮ็ดเกษตรนำกัน อันนี้คือปลูกกับมือนะครับแล้วมาเฮ็ดกินกับมือนะครับ ปลูกเองกินเองเนาะบ่ได้ซื้อเพิ่น แซ่บครับพี่น้อง เผ็ด เข้ากันครับ เผ็ดนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงเค็มนิดนึงนะครับกลมกล่อม ขออภัยสำหรับคนที่ น้ำลายแตกนะครับเด้อ ช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูมะม่วงนะครับสามารถนะครับไปหากินได้นะครับ ตามท้องตลาดก็อาจมีขายครับก็สิบ่แพงนะครับผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ใช้ดีให้ปลูก เองคือผมครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเนาะ อยู่สวนเฮานะครับ ผลผลิตจากหนองกอยพัฒนาราษีไศล จี๊ดจ๊าด ขนาดมะม่วงบ่เปรี้ยวปานใด บักพร้าวน้ำหอมกำลังได้ผลเฮือนนะครับเด้ออยู่สวนหนองกอยนะครับเดี๋ยว สิไปถ่ายรีวิวให้เบิ่งครับผลผลิตจากสวนนะครับ ปลูกเองกินเองนะครับสวนของเฮานะครับพี่น้อง คนมักเฮ็ดเกษตรอยู่แล้ว สุดยอด เดี๋ยวต้องไปหาน้ำกินกันครับ เริ่มเผ็ดแล้ว บักพริกซ้อนหนึ่งนะครับ ใส่บ่หลาย จักหน่อยก็จะได้เวลาเคลื่อนงัวแล้วครับเนาะ ภารกิจลัดตัวนะครับ ภารกิจหลาย แต่ละมื้อ มื้อใดก็เข้าบ้านค่ำนะครับ ไปเฮ็ดเวียกเลยครับ บ่ได้ไปเลาะไปเที่ยว ไป อย่ากินน้ำหลายเด้อ เดี๋ยวท้องเสีย โดยเฉพาะบักขามนะครับ ผลไม้ กินหลายๆ แล้วไปกินน้ำนะครับ ยาระบายอย่างดี สุดยอดครับ